มีคำถามนะครับว่าทำไมช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราจำเป็นต้องฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบมากกว่าใส่ปุ๋ยให้ทางดิน จริงๆอ่ะไม่ใช่หน้าหนาวในช่วงเวลานี้อย่างเดียวนะฮะช่วงหน้าร้อนช่วงหน้าแล้งช่วงที่มันอากาศมันสวิงสูงๆอย่างเงี้ยกลางวันร้อนกลางคืนหนาวหนาวจัดร้อนจัดช่วงเวลาเหล่านี้จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยน้ำให้ทางใบในการช่วยประคับประคองและช่วงที่แล้งน้ำด้วยจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยน้ำเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าอากาศร้อนเกินไปหนาวเกินไปมันจะส่งผลกระทบต่อการดูดซึมสารอาหารของรากของต้นไม้กับมีผลกระทบในเรื่องของการเปิดปากใบคือหลักการของต้นไม้เนี่ยรากของเขาจะดูดซึมสารอาหารในดินโดยใช้น้ำเป็นตัวทำละลายดูดซึมเข้ามาครับอยู่ในรากแต่น้ำที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารเนี่ยมันจะดูดซึมขึ้นท่อน้ำเลี้ยงแล้วขึ้นไปเก็บอยู่ใต้ใบได้เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้วิธีการดูดหรือโชกขึ้นไปซึ่งการโชกเนี่ยมันจะทำได้ก็ต่อเมื่อปากใบมันเปิดปากใบเปิดปุ๊บน้ำมันก็จะวิ่งปื๊ดขึ้นมามาเก็บไว้ตรงนี้ ถ้าเกิดมันหนาวเกินไปอัตราการเปิดปากใบมันก็จะน้อยลงอัตราการดูดซึมของรากมันก็จะน้อยลงถ้าแล้งเกินไปปากใบก็จะเปิดน้อยลงเช่นเดียวกันพอสองสิ่งนี้มันถูกกระทบปุ๊บมันส่งผลทำให้การลำเลียงธาตุอาหารเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างยากลำบากมากขึ้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บมันก็ส่งผลทำให้ธาตุอาหารเนี่ยมันขึ้นไปกักเก็บอยู่ใต้ใบไม่เต็มที่เมื่อต้นไม้สังเคราะห์แสงปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรจะปรุงเปรียบเสมือนเรามีแก๊สแต่ไม่มีวัตถุดิบในการทำอาหารต้นไม้ก็อดอาหารนั่นเองช่วงหน้าฝนก็เหมือนกันนะฮะช่วงหน้าฝนเนี่ยรากมันดูดซึมธาตุอาหารได้เต็มที่เลยครับโอ้ดูดซึมน้ำอุดมสมบูรณ์มาดูดซึมได้ดูดซึมได้ดูดซึมได้แต่ช่วงหน้าฝนมักจะไม่ค่อยมีแดดเพราะมันครึ้มอยู่ทั้งทุกวี่ทุกวันใช่ไหม ก็เปรียบเสมือนเรามีวัตถุดิบเรามีหมูเรามีเนื้อไก่เรามีหมูเห็ดเป็ดไก่เรียบร้อยแล้วแต่แก๊สหมดการปรุงอาหารมันก็ทำได้เท่าที่มันสามารถปรุงอาหารได้เห็นไหมครับอุปสรรคเยอะมากเลยการให้ปุ๋ยทางดินถึงแม้ว่าจะเป็นปุ๋ยเชิงหลักของต้นไม้เป็นการกินในหลักๆของต้นไม้แต่มันก็จะมีอุปสรรคเหล่านี้อันนี้ผมเพียงแค่พูดเรื่องของสภาพอากาศเท่านั้นนะฮะยังไม่พูดเรื่องของเชื้อโรคเชื้อรายังไม่ได้พูดถึงแรงโน้มถ่วงของโลกที่เป็นอุปสรรคในการดูดซึมหรือธาตุอาหารบางตัวที่มันหนักมากๆเลยอย่างเช่นแคลเซียมเหล็กสังกะสีอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นธาตุหนักมากดูดขึ้นยากครับเดินช้านี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าแล้งต้นไม้มันชอบผลัดใบก็เพราะมันเริ่มขาดสารอาหารครับธาตุอาหารมันวิ่งขึ้นมาเก็บในใต้ใบไม่เพียงพอเมื่อเก็บไม่เพียงพอปุ๊บมันกำลังจะตายมันก็เลยต้องปล่อยส่วนที่มันปล่อยได้ไปก่อนเพื่อประคองให้ลำต้นและตัวรากของเขาเนี่ยแข็งแรง การผลัดใบของต้นไม้เนี่ยมันจะส่งผลทำให้ต้นไม้เกิดการขยายรากฝอยออกไปมากขึ้น เพื่อนๆเคยชำต้นไม้ไหมฮะพอเราเราชำต้นไม้เรามักจะตัดใบทิ้งแทบจะโกรนเลยจริงไหมเพื่ออะไรครับเพื่อกระตุ้นทำให้รากมันเดินเร็วขึ้นทำให้รากมันงอกเร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเรายังปล่อยใบเอาไว้รากมันก็จะเจริญเติบโตได้น้อยเพราะว่าไหนต้นไม้จะต้องเอาธาตุอาหารสารอาหารที่มีจำนวนจำกัดเนี่ยไปเลี้ยงทั้งรากไปเลี้ยงทั้งใบไปเลี้ยงทั้งลำต้นมันเลี้ยงไม่พอไงมันก็เลยต้องตัดอะไรบางอย่างออกไปหลักการตัดของต้นไม้นะฮะอันที่หนึ่งคือมันจะตัดดอกผลของมันก่อนถ้าเกิดว่าอาหารไม่พอนะตัดดอกผลก่อนเลยครับทิ้งลูกอันที่สองคือตัดใบทิ้งมันก็จะใบเหลืองใบเหี่ยวแล้วก็ร่วงลงมาเป็นช่วงทิ้งใบอันที่สามคือพวกกิ่งมันก็จะเหี่ยวลงไปครับอันที่สี่คือลำต้นและอันที่ห้าคือรากนี่คือหลักการตัดของต้นไม้มันพยายามตัดให้ตัวเองอยู่รอดในธาตุอาหารที่มีอยู่น้อยนิดเพราะฉะนั้นเองครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ต้องการให้ต้นไม้เนี่ยมันขาดสารอาหารแบบนี้ผมแนะนำครับช่วงเวลาที่ร้อนจัดหนาวจัดแล้งจัดหรือแม้กระทั่งช่วงหน้าฝนที่แบบไม่มีแดดผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะใช้ปุ๋ยน้ำให้ทางใบอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับปุ๋ยน้ำให้ทางใบเพื่อเป็นการย่นย่อระยะทางเมื่อกี้ที่ผมบอกไปคือมันดูดซึมดูดซึมใช่ไหมกว่าจะลำเลียงจากรากขึ้นลำต้นลำต้นขึ้นไปเก็บไว้ใต้ใบมันใช้ระยะเวลาเพราะฉะนั้นเราทำวิธีการคือย่นย่อเลยครับฉีดขึ้นไปบนใต้ใบเลยแล้วให้มันดูดซึมเข้าทางปากใบธาตุอาหารมันก็จะกักเก็บอยู่ในใบครับและทีนี้ต้นไม้มันก็จะปรุงอาหารได้อย่างเต็มที่ได้อย่างง่ายขึ้นอาการขาดสารอาหารมันก็จะน้อยลงแม้ว่ารากจะทำงานไม่เต็มที่แม้ว่าปากใบจะเปิดไม่เต็มที่แต่ถ้าเกิดเราฉีดธาตุอาหารขึ้นไปบนปากใบแล้วมันก็กินได้ง่ายเลยคือไปจ่ออยู่ที่ปากแล้วกินเลยสบายสังเคราะห์แสงเรียบร้อยแต่ช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยปุ๋ยน้ำที่เป็นธาตุอาหารอย่างเดียวไม่พอครับพวกสามศูนย์หนึ่งพวก เอฟ พลัส ไม่พอเพราะตัวนี้เนี่ยมันเป็นธาตุอาหารต้นไม้ดูดซึมเข้าไปปุ๊บมันจะต้องเอาสิ่งนี้ไปปรุงสกัดออกมาให้เป็นแป้งให้เป็นน้ำตาลให้เป็นกรดอะมิโนเพื่อไปใช้ในส่วนต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าควรใช้ plus one plus two ด้วยซึ่ง plus one plus two เนี่ยจะเป็นกรดอะมิโนครับกรดอะมิโนเมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าต้นไม้พอเราสังเคราะห์แสงปุ๊บมันจะได้กรดอะมิโนแล้วกรดอะมิโนนี้มันก็จะเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้การฉีดพ่น plus one plus two มันคือการย่นย่อระยะทางและย่นย่อกระบวนการครับดูดซึมปุ๊บต้นไม้เอาไปใช้ได้ทันทีเลยโดยไม่ต้องผ่านการสังเคราะห์แสงเป็นอาหารจานด่วนอาหารแบบสำเร็จรูปเลยเปิดปุ๊บกินได้ปั๊บไม่ต้องปรุงแม้ว่าแดดจะไม่ออกแม้ว่าอากาศหนาวแม้ว่าเป็นช่วงแล้งน้ำไม่เพียงพอที่จะเลียมเลียงธาตุอาหารขึ้นสู่ปากใบก็ไม่มีปัญหาเพราะเราฉีดพ่นปุ๊บต้นไม้ได้กินอาหารเต็มที่ต้นไม้ก็จะไม่ตายต้นไม้ก็จะไม่ทิ้งลูกทิ้งใบแบบนี้เป็นต้นนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าแล้งด้วยนะควรจะฉีดพ่นตัวนี้ประคับประคองไว้ที่ต้นไม้ตายไม่ได้ขาดน้ำนะครับแต่ต้นไม้ขาดสารอาหาร น้ำมีประโยชน์ในการลำเลียงธาตุอาหารขึ้นสู่ใบ และมีประโยชน์ในเรื่องของการในกระบวนการปรุงอาหาร แต่ถ้าเกิดเราใช้ plus one plus two ที่เป็นกรดอะมิโนแล้วต้นไม้ไม่ต้องปรุงอาหารแล้ว ดูดซึมใช้ได้ทันที ต้นไม้จะไม่จำเป็นต้องใช้น้ำแม้จะแล้งมีน้ำอยู่น้อยนิด ต้นไม้ก็จะไม่ตาย นี่แหละคือสาเหตุว่าช่วงเปลี่ยนผ่านของฤดูกาลช่วงหน้าหนาวจัดร้อนจัดแล้งจัด หรือแม้กระทั่งฝนตกฟ้าครึ้มอยู่ตลอดเวลาไม่มีแดด เราควรจะใช้ปุ๋ยน้ำให้ทางใบ ควบคู่กับกรดอะมิโน plus one plus two ส่วนรายละเอียดของ สามศูนย์หนึ่ง F plus plus one plus two ผมได้ทำเป็นอีกคลิปวิดีโอหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูได้ในchannel ของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ